สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวเย็นนี่กับข้าวมือแรกมังทุนมกปลาแม่มกปลา,าให้กินนะคะก็จะมีมักถัวน้ำเดอ้อเนี่ยมือแรกมือแรกมื้อต่อไปจะได้กินอย่างกับอรุ่นต่อไปด้อพี่น้องกินข้าวก่อน กับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยเล่าย,ายิ่งดีต้อนรับเข้าสูซ่องน้องทุนสวนาวเลวาด้วยพี่น้องบอน,นี้กามาแบบแปลกแเบบแบบแบบนาะตอนนี้น้องทุนก็ยุทีถนนลักสิบนั่นเองพี่น้องหาถานนแยกลักสิเนอกเพื่อทีีเขามาในอาบ้านน้องทุนนั่นเองพี่น้อง,องก็ยังบริกําลังสีเดินทางพี่น้องกําลังสีเดินทางเข้าสูเมือกงกงเมืงศรีววไลนั่นเองพี่น้องแต่ตอนนี้กัพาพี่น้องมาส้มบรรยากาศอา ช่วงเห็ุหน้าเด้อพี่น้องเดือนหะน้ามิถุน้านั่นเองนะพี่น้องก็เป็นช่วงที่เขากระลั่งอาวานเขาดำหน้านั่นเองพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิงนำกันนี่แหละจ้าตอนนี้กับเพื่อนกับจอดรับลูกค้าอยู่พี่น้องนะนั่นเองนะน้องทุตกับบริษัทาภาพบรรยากาศในให้เบิงนะพี่น้องเพราะว่ามีแต่ภูเขินๆในไอ้กองนะนั่นเองนาอก,ก็เลยแบบว่าเก็บบรรยากาศอยู่ข้างนอกให้พี่น้อง ท่นก็แล้วกันเนาะก่อนที่ไปรับส่มคลิปกระฟ้า BPFc ฟังไทยหรือว่าฟังลาวหรือว่ายู่ตางประเทศกะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องทูนนะเด้อเผื่อสำคัญกะอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะจ้าตอนนี้กะจอดกระโดนเติบเนาะพี่น้องกะไปต่อละจ้ารถออกละจ้าตอนนี้ก็ยังอยูทานนเเล็กซิปนั่นเองพี่น้องถนนลลักซิปนั่นเองเด้อจ้า รถกุนวันวันวันพี่น้องเข้ากะไทยหุดไฮหุดหน้าไว้แล้วพี่น้องเพื่อสีดำเดือนคัดไปนั่นเองนะพี่น้องเดือนมิถุนาเดือนถัดไปกันเดือนอีกอย่างแล้วพี่น้องจับบัวใดแล้วเนาะกะนันละเนาะกะกะกำลังเ่งาพี่น้องกะเขากกำลังเงาได้ประมาณอ่ะสามคอเนี่ยละจ้าพี่น้องรออีกสักนิดหน่อยกะแต่ดำละจ้าอีกสักนิดหน่อยแต่ว่าเดือนทัดไปเลยเด้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ทางแบงค์ลักซิปอยู่พี่นอนอะกะยังบริขาในตัวเมืองสวรรค์นาเขตเดจ้าสมบรรยากาศทุง่งนาไฟแบบยาวๆนั่นเองบานเทือนเขากะงามพี่นนองเลยบรรยากาศอยู่บานเนอกเขากะสีประมาาน,นี้ละ่ะค่ะ บ่คืออยู่ในกรุงเด้ในกรุงเทพมีแต่ตึกมีแต่คอนโดนะพี่น้องสูงสูง,สงทางนั้นเลยอยู่บ้านเฮารถมีแต่ต้นไม้ต้นตอกเป็นสีละพี่น้องมีกระจอดรับลูกค้าอีกแล้วพี่น้องเลยรับลูกค้ากลางท้างเนาะเป็นสิไปสะวรรค์น้ากันนั่นเองนะทางแบงคลักซิปนะครับมีแต่ปลาพี่น้องเลย ป่าเตบไม่ลีพี่น้องเลยอุดมสมบูรณ์ลลยเดอ้อแต่ว่าเป็นป่าแบบว่า,ป,าป่าสวนสวนเขานะนาพี่น้องสวนน่เขาเอาไว้เลี้ยงงูเลี้ยงอ่ะน,นะปลูกพักพี่น้องปลูกมั่นพี่น้องโอ้ยคนปลูกมันแบบลายอีพี่น้องบ้านน้องทุนนะนิย่มกันอีลีอีโอเดอ้อปลูกมันนะถือว่าสุดยอดการปลูกมันประเทศเลาวนะ เมื่อบัว่าเฮือนหลังใดกะมีแต่ปลูกมันพี่น้องมันกะอาเศร้าต้นตอเศร้าต้นตอเศร้าหาเศร้าหาพันกี่พี่น้องก็ถือว่าแพงอยู่เด้อลำระตกุลำละสดายพี่น้องลำละลำหนึ่งละสองพันละพี่น้องก็ถือว่าแพงพี่น้องเ้ยทุกอย่างมีแต่เงินมีแต่ทองเมื่อดูประเทศลาวอะม่มีของฟรีด้วยพี่น้อง อยู่ลาาบ่มีของฟรีนีแต่เงินกับเงินพี่น้องอันนี้จักบาลยังพี่น้องรถขับไวโพดกันเลยแบบจำไปบ่ดด้นั่นเองเด้อพี่น้องเด้อกับพานหลายบานอยู่พี่น้องจักบาทอีหยังเป็นบานอีหยังละ่ะกะบ,บุค้จักนะจำแต่ทางบาทเจ้า,จาของนี่เห็นบ่นพี่น้องตามทางกา้องิุนก็สิดไทยได้ฟังเดียวนั่นก็คือมั่นกับกะเขาพี่น้องเขาวานกะเพื่อซี อ่าเพอร์ซดำเนาะบางคนก็ดำบางคนก็หวานเลยพี่น้องเพราะว่าทาานี้มันจะเป็นอ่าหน้าโคกพี่น้องหน้าโคกก็คือหน้าบ่มีน้ามนันเองพี่น้องก็คือทางบานน้องทุน่นเลยทางบานน้องทุนนะถึงจะอ่ามันโคกแต่มันโค,ก,นโคกบางไฮพี่น้องแต่อันนี้มันโคก,กเอรีเนาะโคกแบบบ่มีน้ามเลยรอ นามกัจักเดือนใดพี่น้องคนอื่นเขาจนเกียวแล้วแบบนี้นะเขาก็เลยแบบใส่วิธีวานเอานั่นเองนะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องแห้งแรงคักแถวนี้แต่ว่าทางบ้านไผบ้านมันกะสิีเฮดหัวอ้อมไว้ตอนนี้พี่น้องเนี่ยมาาันจะมีบ้านแบบโมเดิร์นเนาะพี่น้องหลังเล็กๆนะพี่น้อง,ง,องตอนนี้น้องทุนกับมาหอดอ่าคิวรถเซนโนนะพี่น้องเซนโน แมนเจ้าสิเป็นทางผ่านานะพี่น้องตกใจมี้ สามแสนกรีเดเรียบร้อยแปบ๊บเดียวริดละริดละเทอะไิดละทอะไรอยู่นี่น้ำมันริดละทะไิดละซาวริดละ,ะาวลาโิเดอ หลังจากที่เติมน้ำมันเต็มทังพี่น้องกะมุ่งนาเข้าสู่สะวันนาเขตนั่นเองพี่น้องเพื่อสิ่ไปเหตุงานอยู่เมืองไทยอีกครั้งนั่นเองพี่น้องตอนนี้กะ อยู่ที่เซโนนั่นเองพี่น้องบบฮัว่าเป็นบ้านยังเนาะแต่ว่าอยู่ในเมืองเซโนนั่นเองพี่น้องสิเขาเมืองใหญ่สุดกับเมืองสวรรค์นาเขตนั่นเองเด้อจะพี่น้องตัดมาอีกทีกะบยู่ที่ค้นทรงมุกดาหารแล้วค่ะพี่น้องแต่กะพาพี่น้องมาเบ่งวิวแม่น้ำคงอีกทีจ้าที่พี่น้องเมื่อกี้นี้นางรถยู่อา คนทรงอามุกดาหารพี่น้องแต่ว่าตอนนี้น้องทุดกลับมาอยู่ที่ฐามสะพานแม่น้ำโค้งนั่นเองพี่น้องพ <c oughs> ี่อกว่าแม่นแม่น้ำเจ้าพระยาเลวพี่น้องแม่น้ำโค้งนั่นเองนะรถบรรทุกอาหอกหล่อสิบหลอกกะกำลังเดินทาง <c oughs> ไปสู่สวรรค์นาเขตเพื่อจะไปทรงสินข้านั่นเองพี่น้องส่วนน้องทืนกะที่ไปมุกดาหารนั่นเองพี่น้องเพื่อจะไปขึ้นรถอยู่ บคสมุกดาหารนั่นเองพี่นาะก็สิเดินทางเข้าสู่เมืองกรุงเทพมหานครพี่น้องก็มา2คนพี่น้องบ่ฮู้ว่าอ่ามา2คนนะผู้นึงได้งานแล้วส่วนผูนึงยังบ่ได้นะว่าสิได้งานหรือบ่กะมาเบิ่งติดตามรับ้มไปนํากันพี่น้องคือลงไปผูนึงนะยังบ่ได้งานผู้นึงได้งานแล้วพี่น้อง อย่ามาเบิ้งแพายไทยคิดเด้ยว่าเป็นผู้ใดนั่นเองพี่น้องตอนนี้น้องทุนกับคามาหอดฟังมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ ตัดภาพมาที่ยูที่กุ้งเทแล้วจ้าพี่น้องก็คือน้องทุนบริอคลิปบริเฮ็ดยัเยงเลยพี่น้องเพราะว่าเมาลถและกบเม่อยในการเดินทางเฮ้ยพี่น้องเลยกันเลยบริทาให้พี่น้องเบิ่งนี้นะพี่น้องผู้ที่สิบไปสมัครงานนั่นก็คือผู้นั่นแหละเสื้อสีน้ําเงินนั่นเองพี่น้องผู้ข้างหลังนั่นเองเนาะสิได้งานหรือบอกกับพี่น้องมารับชมมาลุ้นนํากันนะว่าบ่าวลาวาคนนี้จะ หางานที่เมืองไทยได้ไหมหรือว่ายากนะถ้ายากถ้าไม่ได้งานก็ต้องเดินทางกลับบ้านอีกนะคะพี่พเอซีฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ